งานงานงานเดี๋ยว อันนี้คือใครอย่างกับกบ ให้ใจก่อนนะงานงาน งานฉันคือ Lightning McQueen ฉันคือ Lightning McQueen ด้วย ดูนะ ความเร็วของฉันดูงาน จะบอกให้ว่าฉันมีความเร็วสูง สูงย้อน ฉันเป็นรถแข่งรถแล้วก็ดูสิ เบอร์เก้าสิบห้า มีละลายด้วยว่าเบอร์เก้าห้า เบอร์เก้าสิบห้านามว่า Lightning McQueen เนี่ย ฉันมีตัวละขับรถนอน อย่าทำอย่างนั้นนะนะ แล้วไม่งั้นนายโดนอัดแน่ แน่จริงเหรอ จริงว่าเกมนี้มันเป็นเกมสยองขวัญ ขวัญนะ จำไว้ให้ดี <laughs> อย่าทำอย่างนั้นนะ ฉันก็บอกบอกแล้วไงว่าว่าฉันเก่ง และเป็นรถสายฟ้าที่เร็วที่สุดในโลก โลกจะบอกให้ดูนอน งอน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  เดี๋ยวดูนะ เมื่อกี้สตาร์ทเครื่อง ดูสิเสียงอย่างไร เสียงสตาร์ทสตาร์ทเครื่องอย่างแรงเว้ยวู้ฮู้ไป เออ เออ อ่ะ Very good morning. When we were to red แกรุบบอกแล้วไอ้พวกประวิตรร่างวางเวียน เราไม่ไม่วิวอะแวบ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  มันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันฟังรู้เรื่องนะมันฟังรู้เรื่อง แต่ว่ามันฟังรู้เรื่องแต่ว่ามันเสียงแบบปากเบี้ยวมั้ง มั้งเนี่ยมันพูดเป็นภาษาสาญี่ปุ่นหรือไงเนี่ยฮิโนโมโตะเหรอ โอ้ฉันเบอร์สิบเอ็ดว่ะชอบเลขสิบเอ็ดฉันชอบเลขเลขสิบเอ็ด ฉันชอบเลขเลขสิบเอ็ดฉันได้อยู่เลขสิบเอ็ดฉันชอบเลขเลขสิบเอ็ด กากบาทอะพอเหยียบกากบาทปุ๊บ เดี๋ยวแกเกมนี้มันก็คือเกมบบราวานนะถ้าเกิดถ้าเกิดเห็นมันโดนไหวแล้วแล้วก็พวกนายก็จะตายแว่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  พูดภาษาอะไรกันอีกแล้วเนี่ย ฉันฉันมีความคิดที่แย่มากเลยแหละฉันมีความคิดที่แย่ที่สุดเลย เลยแหละ Lightning McQueen จะไม่ยอมแพ้ว่าฉันมาจากหนังเรื่อง เรื่องเรื่องอะไรนะหนัง หลังหนังเรื่องเรื่องอะไรนะชื่อเรื่องว่าอะไรนะคอ ฮึบ เกือบตกว่าไอ้หิน เดี๋ยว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 ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนไอ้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 ฉันฉันฉันจะตกฉันจะตกฉันจะตกช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โอ้เออเออเออไอ้ไอ้ไอ้เป็ก What the fuck เมื่อกี้มีคนเกือบตกเลย ดีนะที่ฉันเบรกรถดีก่อน อยู่ถ้างั้นฉันจะออกไปแข่งรถสักหน่อย เออ อ๋อ ตรงนี้มันมีเวลา อ๋อ มันไม่เกี่ยวกับกากบาท ตรงนั้นมันเป็นเวลาเพื่อเพื่อจะเข้าเล่นเกมใช่ไหม ตรงนั้นเป็นเวลา อ๋อ ก็เกมนะ ก็จะเป็นเกมโดนฟรีนะ ถ้าเกิดนายกดปิดแล้วก็นายก็จะตายเว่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 ย เสียงหัวเราะแบบฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงเป็นอย่างนี้นี่นะฮะฮ่าฮ่าฮ่า แล้วว่าวัดว่าไปอย่างเดือดนะก็ทำตามอยู่ไรนี่ โอ้โห โอ้โอ้ทำทำได้อยู่โอ้โหไอ้โอ้เรื่องอ้าช่วยด้วยจะตกกีตาร์ไม่ไม่ไม่สตาร์ทเครื่อง โอ้โหสตาร์ทเครื่องดีนะนั่นที่ผมสตาร์ทเครื่องออกมาก่อน ก่อนนะว่าเมื่อกี้เกือบกดผิดเลยนี่นะผมสตาร์ทเครื่องออกมา มาอย่างเร็วอะสตาร์ทเครื่องมาเร็วมากดู ดูจัง อย่างนี้ต้อง อย่างเช่นโอ้ แล้วเกมนี้มันคือเกมแบบ แล้วก็มีน้ำเลือดแบบแบบแบบ ไม่กินน้ำเลยเหรอ อ๋อมันคือเกมไดไม้นี่เอง ฉันถนัดเรื่องนี้อยู่แล้ว ถามอยู่ได้ ถามอยู่ได้นะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันจะระเบิด มันจะระเบิด
Good job.
อ๋อ
You did it.
โอ้ยังไม่ได้ทันนะยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ดีนะ ดีนะที่ที่กำลังจะสตาร์ทเครื่องเพื่อหนีอ่ะ ดีนะที่กำลังจะสตาร์ทอ่ะ โอ้โห ทีนี้เหลือกี่แคมป์เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แคมป์แล้วเหลือกี่คนเนี่ย สี่ ไม่ทันเลย แล้วเกมนี้มันก็คือเกมบล็อกนะ แล้วเกิดแล้วเกิดนะแล้วนายก็จะตายเรื่อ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 ย นายไม่กินน้ำหน่อยเหรอ นายเมื่อยนะ นายจะ เออ
The next color is about to be selected. Good luck!
Yellow ดีนะที่เรามีอ่ะ โอ้โห diamond ข้างล่าง ดีนะที่ฉันเป็นรถสายฟ้า
To be selected. Good luck!
สีเหลือง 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 ไม่มีใคร red ใช่ไหม สีเหลืองมีแค่สองที่เอง
The next color is about to be selected. Good luck!
สีแดง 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 มันบอกว่า red red ก็ต้องสีแดงครับ เอ้ยเอ้ย What are you doing? What are you kid to do? <laughs> เหลือกันสามคนแล้ว เหลือกันสามคน นายปล่อยพวกเราไปได้ยังเนี่ย ฉันว่านายปล่อยเถอะ นายปล่อยไปได้แล้ว ฉันคือรถสายฟ้าที่แข่ง แข่งได้อันดับหนึ่งดูเช็คเครื่องก่อน ฉันไม่ยอมดีอ่ะปะโถเออก็นึกว่าจะยอมแล้ว
You'll be playing the classic game of tug of war. The losing side will have a very
นี่คือเกมยักษ์ไกเยอร์
Lava.
เหลือกันสามคนเนี่ยนะ เหลือกันสามคนจะกลายเป็นสองคนอยู่แล้วเนี่ย ไปก่อน ฮึบ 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 แบบฮึบ ฮึบ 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 อ่อนหน่อยสิ นายไม่ยอมอ่อนเลยนะ นายจะเอาให้ฉันไหมถ้างั้นก็ไม่ต้อง โอ้โอ้รถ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 เดี๋ยวก่อนรถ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 ตัวตัวตัวรถนาย นายลงไปเลยนายลงไปเองนายลงไปนายลงไปฉันฉันไม่ลงไปฉันไม่ลงไปฉันไม่ลงไปแน่นอน นอนฉันฉันไม่ลงไปอ่ะฉันไม่ยอมลงไปเออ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  สูสีมากเลย เลยแล้วระหว่าง Lightning McQueen กับลาวาเนี่ยสูสีกันมากเลยเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้เกือบตกแล้วเออเออเออเหลือเหลือเหลือแค่นิดเดียวแล้วเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรกเบรกก่อนเอ้ยเอ้ยฉันไม่ยอมง่ายหรอกถอยหลัง ถอยหลังไปอีก ถอยหลัง อือหืออื้อหือสู่อ่อนนายก็อ่อนอ่อนหน่อยไม่ได้หรือไงฮะเอออ้า